ไก่เล่าให้เราฟังว่าเมื่อ5 ปีที่แล้ว ไก่กับส้มคบเป็นแฟนกัน
ตามประสาหนุ่มสาวที่ชอบเที่ยวตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือน้ำตกจะชอบมาก ไก่บอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง เขากับส้มไปเที่ยวน้ำตกด้วยกัน เป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงมาก ผู้คนมาเที่ยวกันเยอะ
วันนั้นเราอยู่ที่น้ำตกกันทั้งวัน เพราะน้ำน่าเล่นอากาศก็ดี ของกินก็มีให้เลือกมากมาย ไก่กับส้มเล่นน้ำกันนานเป็นชั่วโมง รู้สึกสนุกสนาน หลังจากเล่นน้ำเสร็จ เราก็มานั่งกินอาหารกัน และนั่งพักผ่อน
ใต้ต้นไม้ต้นใหญ่
ลมพัดเย็นสบาย ไก่กับส้มใช้เวลาด้วยกันอย่างมีความสุข พูดคุยหัวเราะ และกินอาหารที่ซื้อมาจนอิ่มหนำสำราญ และในบางครั้งทั้งคู่ก็กอดและหอมกัน ส้มได้เล่าให้ไก่ฟังภายหลัง ว่าตอนที่ไก่หอม จูบ กอดนั้น ส้มมีความรู้สึกว่ามันเย็นวาบ และก็ขนลุกไปทั้งตัว มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอกลัว แต่ส้มก็ไม่อยากคิดอะไรมาก ตอนนั้นไก่ไม่รู้ว่าส้มมีความรู้สึกอย่างนั้น ไก่ก็ยังไม่หยุดที่จะแสดงความรักกับส้ม ตกเย็นสถานที่นั้นเริ่มจะปิด ทั้งสองจึงขับรถกลับบ้าน แต่ไก่สังเกตเห็นว่าส้มมีอาการแปลกๆ เงียบผิดปกติ ไก่พยายามชวนคุย แต่ส้มก็ได้แต่พยักหน้า นั่งรถมานิ่งเฉย ทำให้ไก่กังวลในเรื่องความรักของทั้งสอง ไก่คิดว่าเขาทำอะไรไม่ถูก หรือทำอะไรให้ส้มไม่พอใจหรือเปล่า แต่เธอบอกว่าไม่มีอะไรนะ ให้สบายใจได้ ส้มยังรักไก่เหมือนเดิม ไก่ขับรถเพื่อที่จะไปส่งส้มที่บ้าน ก่อนกลับก็ยังหอมแก้มกันตามปกติ หลังจากส่งเสร็จ ไก่ก็ขับรถกลับบ้านคนเดียว ระหว่างทางที่ขับมา ก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนมีใครมานั่งแทนที่ส้ม บางครั้งก็มองหน้าเขาขณะขับรถ ตอนนั้นเริ่มจะมืดแล้ว ไก่เริ่มรู้สึกกลัว ยังไงบอกไม่ถูก จนกระทั่งถึงบ้าน ไก่ก็ยังรู้สึกหวาดกลัว และขนลุก เขาก็ได้ปลอบตัวเองว่าไม่มีอะไรนะ เช้าวันรุ่งขึ้น ส้มได้โทรมาหาไก่ แล้วเล่าให้ไก่ฟังว่าเมื่อคืนเธอฝัน หรือกึ่งหลับกึ่งตื่น ว่ามีคนมาบอก ที่เราไปเที่ยวน้ำตกกันสองคน เราไปกอดจูบและแสดงความรักกันในที่นั้น ในสถานที่ของเขา ในฝัน ส้มได้เงยหน้าขึ้นไปมองบนต้นไม้ เห็นเป็นหญิงสาว ผมยาว แต่งชุดสบายเฉียง เขาบอกว่าเขาเป็นนางไม้ กำลังยืนมองเราสองคนอยู่ ด้วยสายตาที่โกรธแค้น และพูดว่าหยุด3 ครั้ง เสียงดังก้องไปทั่วบริเวณนั้น ในฝัน ส้มกับไก่ตกใจ เราสองคนจึงรีบลุกขึ้นยืน และหันไปมองนางไม้ด้วยความหวาดกลัว นางไม้ได้ตะคอกใส่เราว่า ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของข้า เจ้าทั้งสองมาทำอะไรที่นี่ ส้มรู้สึกผิดและกลัว ส้มจึงอธิบายให้ฟัง แต่นางไม้ไม่สนใจฟัง ส้มจึงบอกว่าข้าขอโทษ นางไม้บอกว่าขอโทษมันไม่ได้หรอก เจ้าทั้งสองได้ทำลายความสงบสุขของที่นี่ ส้มจึงถามต่อไปว่า แล้วเราจะต้องทำอย่างไร นางไม้บอกว่าเจ้าทั้งสองต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ในฝันส้มและไก่พากันวิ่งหนีออกจากน้ำตกนั้น และส้มก็ได้สะดุ้งตื่น ไก่ได้ฟังแล้วรู้สึกกลัว จึงปรึกษากับส้มว่า เราจะต้องไปขอโทษและขอขมาต้นไม้ต้นนั้น เพราะเมื่อวานนี้เราไปนั่งที่ต้นไม้ต้นนั้น เขาคงโกรธเราที่เราทำอะไรลงไป วันต่อมาส้มกับไก่จึงต้องไปขอโทษและขอขมาเพื่อความสบายใจ ถึงจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง ก็พิสูจน์ไม่ได้